โอ้โห
สวัสดีค่ะพี่หมิว เป็นไงวันนี้เช้านี้นะคะ ตื่นแล้วนะคะ หลังจากที่เรามาเที่ยวกันที่ แพขวัญใจนะคะ เรามาดูกันว่าพ่อแจ็คกำลังทำอะไรทุกคน
มีอะไรดูตูด
พ่อแจ็คกำลังพายเรือไปไหนพี่หมิว
แล้วหายหมด
ไปตกปลา
ตกมา
ไหนน้องมุกน้องมุกนี่นะคะป้าแมวป้าจุ๋มนะคะ แล้วก็ น้องมุกนะคะ เป็นไงน้องมุกกำลังทำอะไรอยู่
หายไปยัง หายพ่อ
นี่วิวสวยมากนะคะ ทุกคน
อันนี้ไม่สวย
ดู
นู่นออกไปนู่นเลย
พ่อ
อันนี้ไม่สวยแหละ
เดี๋ยวเราตอนนี้เรากำลังรออะไรลูก รอเขามารับใช่ไหม เพราะเราจะไปเล่นอะไรกัน นี่เราจะมาเล่นอะไรครับพี่หมิว พี่หมิวไปเดินดิ โชว์หน่อย เดินแบบบน
ถ้าหนูร่วงลงไปหนู
ไม่ล่วง นี่นะคะ เราจะมาเล่นแพน้ำกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอพี่ที่เขาเป็นเจ้าของแพมาลากไป
อุ้ยแต่น้ำไม่ร้อนน้ำน้ำไม่หนาวนะ
ใช่ นั้นเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ไม่ลงเอาขา
ถ้าเกิดเราได้ถ่ายนะ เดี๋ยวเราจะลงให้ดู
ดูน่าระวัง
แล้วก็วิวที่นี่สวยมากนะคะ ทุกคนนั่นน้องมุกไปเอาเสื้อมาใส่ไปไหนๆก็ไหนๆแล้วปะ
ลงไป
โอเค เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะ ว่าสองสาวจะเล่นแล้วเป็นไงนะ เอาป้าแมวไปเล่นด้วยนะ กับป้าจุ๋มนะ โอเคจ้า